คนเยอะๆดีนะคะทุกคนดูวุ่นวาย เราจะไปตามหา รถไฟสายสีแดงของเรากันค่ะ ฉันว่าฉันไม่หลงนะอย่างนี้ หาง่ายอยู่ค่ะ แรกของเรา มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะจ๊ะ เดินค่ะ ลากไป ตอนนี้เรามาผิดฝั่งนะคะ เราต้องไป Exit E ที่จะไปลงจริงเหรอ ฉันต้อง ลากกระเป๋าขึ้นบันได เจอแล้วนะคะทุกคน เขาบอกว่าลิฟต์มันขึ้นไม่ได้นะคะทุกคน ลิฟต์มันเสีย โอเค Here, the Kowloon Hotel. Wow.